ตั้งแต่เราไม่ทิ้งกัน นะครับนี้จ่ายเงินไปสิบห้าล้านตัวเลขโดยประมาณนะครับสิบห้าล้านคน รับไปคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ถือว่ารับไปเยอะนะครับเดือนนี้ก็จบแล้วสุดท้าย แล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็ได้รับการเยียวยารับเงินนะครับเป็นครอบครัวนะครับเขาใช้คำว่าราย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวเลขอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านกว่าครอบครัวนะครับทั่วประเทศนะครับนี้ส่วนที่สอง ส่วนที่สามก็คือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม กลุ่มนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยานะครับก็ไปหลายล้านคนแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่มติครม.ออกมา หลังสุดเมื่อวานนี้ สำหรับคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างแล้วก็ส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคมไม่ครบหกเดือนที่ผ่านมาตกท้องช้างเลยอยู่ระหว่างเลย ไปรับเงินจาก เราไม่ทิ้งกันก็ไม่ได้จะมารับจากประกันสังคมก็ไม่ได้เกษตรกรก็ไม่เป็นตรงนี้ประมาณสัก หกหมื่น คนตัวเลขโดยประมาณนะครับ ห้าหกหมื่น คน เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีก็ปิดช่องว่างตรงนี้นะครับก็เยียวยาให้ครั้งเดียวเลยนะครับให้ได้รับเงินตรงนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ก็ถือว่าแก้ปัญหาตรงนี้ไปอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็ยังเหลือกลุ่มคนที่ ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆนะครับ ก็มีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้เป็นเกษตรกรไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ได้สตางค์นะครับประกันสังคมก็ไม่ได้เป็น เป็นคนยากคนจนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรไหม กลุ่มนี้ได้รับการดูแลจากกระทรวงการคลังเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งเขาจ่ายไปแล้วตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่ามีซุ้มเสียงตั้งแต่หลังวันที่สี่เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ครับวันที่ยี่สิบสองเนี่ย ว่าคนถือบัตรคนจนเนี่ย ยังไม่ได้สตังค์ ถามว่า ทำไมถึงยังไม่ได้สตังค์นะครับคุณไปได้จากสิทธิ์เกษตรไปได้จากเราไม่ทิ้งกันหรือไปได้จากไหนมาก่อนแล้วหรือไม่หรือได้จากประกันสังคมแล้วหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้เลย ไม่ได้เลย คิดว่าจะได้จากนี่แหละถือบัตรคนจนจะได้สัก สามพัน บาทก็ปรากฏว่าไม่ได้ ก็เลยทำให้คิดไปว่าเขาอาจจะมีชื่ออยู่ในกลุ่มเปราะบาง นะครับอีกหกล้านเจ็ดแสนคนที่กระทรวงพัฒนาสังคมดูแลรับผิดชอบอยู่ พอถึงเวลาเขาจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบาง นะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่าเขาก็ไม่มีชื่ออีกอ่ะเดี๋ยวทีมงานถ้ามีคลิปมีอะไรที่เขาลงทะเบียนกันไหมคุณผู้ชมได้ดูประกอบหน่อยนะครับ ก็ที่สุดแล้วปรากฏว่า จึงมีกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าไม่ได้รับสิทธิการช่วยเหลือใดๆเลยคือไม่เข้าเกณฑ์ตรงไหนเลยยังมีอยู่อีกจำนวนหนึ่งที่ร้องทุกข์เข้ามาทาง เอ็น บี ที รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับจึงเป็นประเด็นปัญหาอยู่ผมขอแจ้งคุณผู้ชมในส่วนนี้เอาไว้ว่า เราจะตามให้นะครับจะประสานไปทางกระทรวงการคลังโดยท่านลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังและก็ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่ทำเรื่องนี้ นะครับเดี๋ยวจะตามให้ เพราะมีคนบอกว่าถือบัตรคนจนไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลยหวังว่าจะได้สัก สามพัน บาทจากส่วนนี้แต่ปรากฏว่ามีคนไม่ได้คำถามคือเกิดอะไรขึ้น ตั้งไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะตามมาชี้แจงมาแถลงให้คุณผู้ชมได้ทราบในโอกาสต่อไปทันทีที่มีคำตอบจากเรื่องนี้นะครับส่งคำถามไปที่คุณลวรณแล้ว นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองครับกลุ่มเปราะบางครับซึ่งประกอบไปด้วย ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับถือบัตรผู้สูงอายุเนี่ยนะครับคนพิการแล้วก็เด็กที่อายุไม่เกิน หกขวบ สามกลุ่มนี้นะครับสามกลุ่มนี้ตัวเลขประมาณหกล้านเจ็ดแสนคนตัวเลขกลมๆนะ ก็ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาโอนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแปลว่าใครที่อยู่ในสามกลุ่มนี้นะครับได้รับเงินแต่คนสามกลุ่มนี้จะต้องไม่ได้รับสิทธิอย่างอื่นด้วยเช่นเดียวกันรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน จากคลังแล้วรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน จากเกษตรกรแล้วหรือรับจากประกันสังคมแล้วตรงนี้ท่านไม่มีสิทธิ์รับ ท่านไม่มีสิทธิ์รับนะครับรับได้ทางเดียวเท่านั้นจะต้องไม่ได้สิทธิ์ส่วนอื่นเลยถึงจะรับส่วนนี้ได้ ถึงจะรับส่วนนี้ได้ ทีนี้ปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับ ก็มีคนในกลุ่มเปราะบางบอกว่าเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์จากส่วนอื่นเลยทำไมเขาจึงไม่ได้สตังค์ นะครับจากเนี้ยที่เขาโอนไปล่าสุด สามพัน บาททำไมเขายังไม่ได้สตังค์ก็ถามเขากลับไปว่าเป็นเพราะคุณป้าคุณลุงคุณตาคุณยาย นะครับไปรับเงินจากอบต.หรือจากเทศบาลที่รออีกสิบห้าวันที่เขาจะเอามาโอนให้หรือเปล่าเอามาส่งให้หรือเปล่าบอกไม่ปกติรับตรงจากธนาคาร มันก็เลยเป็นปัญหาแหละครับทีนี้ครับ มันจึงเกิดตั้งคำถามขึ้นมาจากคนกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ว่า เอ่อเป็นผู้สูงอายุนะครับยังไม่ได้รับสตางค์ในส่วนนี้และไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลยแล้วก็มาลงทะเบียนคือเป็นผู้รับเงินผู้สูงอายุมาก่อนแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปลงทะเบียนหลังวันที่สามสิบเอ็ดหรือก่อนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาคือเขารับมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ในกลุ่มนี้ นะครับก็แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า รายการเรานะครับรายการนี้ฟังชัดๆจะตามให้สองคำถามกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้สตังค์ โดยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลยจากภาครัฐ จะตามจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่งก็มีรอง ปลัดท่านอนุกูลดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่นะครับสัก สองสาม วันคงจะได้มีคำตอบชัดเจนว่ามันมีจุดบกพร่องอยู่ตรงไหนอยู่ที่กระบวนการโอนเงินไม่สำเร็จหรืออย่างไร นะครับหรือเกิดความซ้ำซ้อนกันอะไรตรงไหนยังไงก็แล้วแต่นี่ตามให้กับสองคือเรื่องของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากรัฐบาลในการเยียวยาในครั้งนี้มาก่อนแต่ปรากฏว่าเขาขาดตกบกพร่องตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือเงินอีก สามพัน บาท อันนี้ก็จะตามกระทรวงการคลังนะครับมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะครับ นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองครับเรื่องปัญหาปากท้องถึงบอกวันนี้เอาเรื่องชาวบ้านเรื่องปากท้องมานำเลยนะครับเมื่อวานนี้พูดให้ฟังทีแล้วเรื่องของราคาหมูสุกรทีมงานมีภาพหมูขึ้นมาให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ราคาสุกรราคาหมูครับคุณผู้ชมครับ ถามว่าแพงไหมตอนนี้แพงครับนะภาพที่เห็นอาจจะเป็นภาพเก่าเนี่ยนะครับแต่ว่าภาพปัจจุบันก็คือสูงสุดไปถึง มีหนึ่งร้อยแปดสิบก็มีนะบางตลาดนะบางตลาดนะครับจึงทำให้ทั้งคนขายหมูชำแหละที่เขียงหมู แล้วก็ผู้บริโภคก็มีการร้องทุกข์ร้องเรียนกันขึ้นมาว่าทำไมหมูจึงแพงนี่นี่นี่ให้ดูราคาหมูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่มกราคมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบกุมภาพันธ์หนึ่งร้อยสามสิบมีนาคมหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเมษาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพฤษภาหนึ่งร้อยสิบห้าพอมามิถุนาก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบกรกฎาคมหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนี่ขึ้นตัวเลขไปเนี่ยนะครับนี่ที่ก็มีการรวบรวมสถิติมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเรากินหมูก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงกลางปีหมูยังถูกอยู่แต่พอมาถึงช่วงกลางไปปลายปีตอนนี้ทำไมหมูจึงแพงเกิดข้อคำถามกันขึ้นมา คำอธิบายคำชี้แจงจากผู้เลี้ยงหมูสมาคมผู้เลี้ยงสุกรนะครับและทางกระทรวงพาณิชย์ก็คือว่ามันเกิดโรคระบาดนะครับไวรัส แอฟริกาที่เรียกชื่อย่อว่า เอ เอส เอฟ นะครับ โรคไวรัสแอฟริกาที่มันระบาดไปในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับจนกระทั่งทำให้หลายประเทศเกษตรกรที่เลี้ยงหมูต้องฆ่าทิ้งเลยครับ เพื่อตัดวงจรตัดการแพร่ระบาดต้องฆ่าทิ้งเมืองจีนลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามรอบบ้านเราเนี่ยมีปัญหาโรคนี้ระบาดทั้งหมด แต่ประเทศไทยไม่ระบาดครับ ปัญหาคือคนรู้น้อยมากเรื่องนี้ยกเว้นคนเลี้ยงหมูคนที่อยู่ใน ระบบราชการที่ดูแลทางด้านกรมปศุสัตว์อันนี้เขารู้ แต่ว่าคนทั่วไปไม่ทราบ นะครับ และถามว่าทำไมนอกประเทศเราถึงระบาด โรคหมูโรคนี้เนี่ยไม่มีตัวยารักษานะเป็นแล้วตายอย่างเดียวแต่ไม่ติดสู่คน โรคตัวนี้นะครับ ทีนี้ประเทศไทยเราป้องกันไว้ได้ก็คือห้ามหมูนำเข้าตามขอบข่ายชายแดนด่านกักสัตว์อะไรต่างๆเราดูแลฉีดพ่นยาห้ามนำเข้าทำได้อย่างละเอียดตามฟาร์มเขาก็ดูแลเรื่องของหมูในการเลี้ยงอย่างพิถีพิถัน นะครับเขาสามารถป้องกันไม่ให้เชื้อนี้ระบาดได้หมูไทยจึงเป็นที่ต้องการของต่างชาติครับ จีนต้องการกัมพูชาลาวเวียดนามพม่าใกล้เคียงต้องการหมด จากที่เราส่งหมูวันหนึ่งสามร้อยตัวสี่ร้อยตัวหกร้อยตัววันนี้ต้องการพันตัวครับ นะสูงสุดหมูไทยจึงถูกส่งออกไปนี่ต้องยอมรับความจริงว่าหมูไทยถูกส่งออกไปแทนหมูในประเทศที่เขาประสบปัญหาการเลี้ยงแล้วเกิดการติดเชื้อโรคระบาดที่ว่านี้ นะครับมันจึงทำให้เนื้อหมูในประเทศไทยมันจึงแพงขึ้นเพราะมีการส่งออกไปมากขึ้นนะครับราคามันจึงยกระดับนะครับทีนี้พอราคาหมูแพงทีนี้ถูกผู้บริโภคร้องเรียน แล้วกระทรวงพาณิชย์จะทำอย่างไร กระทรวงพาณิชย์ก็เรียกผู้ผู้เลี้ยงสุกรสมาคมนี่แหละครับมามาคุยกันเรียกเอาศูนย์การค้าที่ขายนะครับหมูพวกนี้นะครับมาคุยกันว่าต่อไปนี้นะตกลงกันแล้วนะว่าหมูเป็นกิโลละต้องไม่เกินแปดสิบบาทหมูตัวเป็นๆกิโลละไม่เกินแปดสิบ นะครับแล้วก็หมูชำแหละเนื้อแดงนะครับกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเนื้อสันในหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับต้องไม่เกินนี้นี่เขาคุมกันอย่างนี้เลย ถามว่าจะคุมได้ไหมบอกถ้าคุมไม่ได้ห้ามส่งออกเลย หนักสุดห้ามส่งออก นะครับตอนนี้เอาแค่เพียงว่า ลดการส่งออกออกไปจากที่ส่งวันละพันตัวตอนนี้ลดลงมาก่อนเพื่อราคาในประเทศมันคุมไม่ได้ก่อนถ้ายังคุมไม่ได้ ลดห้ามส่งออกเลยเป็นชั่วคราวเหมือนกับที่เขาห้ามส่งออกไข่ไก่สุดท้ายไข่ไก่ก็ล้นตลาดผู้เลี้ยงไก่ก็ออกมาโวยอีกน่าเห็นใจพี่น้องเกษตรกรเนี่ยตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้อีกทำไง ให้คณะกรรมการว่าด้วยการกำหนดราคาสินค้าควบคุมราคาขั้นสูงเลยทีเนี้ยครับ นี่คือเขามีมาตรการเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเขาคุยกับ ผู้ประกอบการคนเลี้ยงคุยกับคนขายแล้วคุมราคากันไว้เนื้อแดงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเนื้อสันในสันนอกยังไงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบราคาตรงนี้นะ แล้วก็มีบางตลาดนะครับบางตลาดครับคุณผู้ชมครับที่เขาอนุญาตให้ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้ก็มีที่เป็นตลาดเฉพาะของเขานะแต่ว่านอกนั้น นอกนั้นก็อยู่ในราคามาตรฐานนี่แหละครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเต็มที่ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่คือเรื่องหมูเรื่องสุกรเรื่องหมูที่ไม่หมูในเวลานี้ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนิดเดียว อย่าไปตำอย่าอย่าไป อย่าไปกดดันอะไรมากนะคิดถึงคนเลี้ยงด้วยครับคิดถึงคิดถึงเกษตรกรรายย่อยอะครับคิดถึงคนเหล่านี้ด้วย ต้นปีกลางปีเขาเขา เรียกว่าขาดทุนนะครับเขามีปัญหามาโดยตลอดพอมารายได้สูงขึ้นช่วงนี้หน่อยก็ถูกกดราคาด้วยเสียงร้องของผู้บริโภคก็เข้าใจได้ถ้าเราอยากจะกินหมูและหมูแพงหาอย่างอื่นมาทดแทนก่อนนะครับถ้าเขาจะพอจะส่งออกจะทำให้ราคาหมูที่เกษตรกรเลี้ยงมีราคาสูงขึ้นได้บ้าง ผมคิดว่าก็ควรจะให้โอกาสเขาบ้างนะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงหมูนะครับคนเลี้ยงหมูคนเลี้ยงสัตว์นะครับนี่คือเรื่องที่สองเรื่องที่สามครับคุณผู้ชมครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับหรือว่าเป็นการติดตามความคืบหน้า ของโครงการเงินกู้สี่แสนล้าน ผมบอกคุณผู้ชมมาโดยตลอดนะครับว่าสี่แสนล้านที่รัฐบาลไปกู้มาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะในระดับภูมิภาคชุมชนชนบทเนี่ยกู้ไปทำอะไร เอาไปทำโครงการอะไรบ้างวันนี้เราต้องมาติดตามล่าสุดคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนะครับมีการอนุมัติโครงการเงินกู้อีกสามโครงการนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้นสามโครงการนะครับ เมื่อวานนี้ที่อนุมัติกันออกมานะฮะ สี่พัน กว่าล้านนะครับ สี่พัน กว่าล้านนะครับก็มีโครงการ สี่พัน กับ ยี่สิบเก้า ล้านบาทเศษเอาตัวเลขกลมๆครม.อนุมัติเมื่อวานนี้ สี่พัน ล้านโครงการที่หนึ่งที่เรียกว่าโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อเป็นการดูแลผู้สูงอายุ นะครับ ชาวบ้านคนแก่ๆนอนป่วยติดเตียงลูกหลานไม่มีหรือมีแต่ว่าช่วยตัวเองไม่ได้อันนี้เขาก็ตั้งงบประมาณตามข้อเสนอของกระทรวงมหาดไทยเอาไว้ที่ หนึ่งพัน กับแปดสิบ ล้าน นะครับจะมีการจ้างงานนักบริบาลท้องถิ่นนะครับนี่จะทำให้เกิดการจ้างงานนะนักบริบาลท้องถิ่นเนี่ยเขาจะจ้างสิบสองเดือนตั้งแต่นี้แหละกรกฎาคมหกสามไปถึงกันยายนหกสี่ นะครับจะเพิ่มรายได้ให้กับคนในพื้นที่เก้าร้อยสามสิบสองล้านนะครับเพิ่มการจ้างงาน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนนะครับอันนี้เป็นการช่วยเหลือดูแลบริบาลนะครับผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการดูแลอันนี้ผมว่าโครงการนี้ดีครับนะครับมีคนไปช่วยดูนะครับเป็นข้อต่อนอกเหนือจากอสมเนี่ยผมว่าอย่าไปจ้างอสมนะ <laughs> ไม่ได้รังเกียจพี่น้องอสมนะคืออสมเนี่ยเขาได้รับเงินของเขาอยู่จำนวนหนึ่งแล้วนะให้ไปจ้างคนใหม่นะหนึ่งคนที่ว่านี้ประจำตำบลเนี่ยนะครับ โครงการที่สองครับพัฒนาตำบลแบบบูรณาการเป็นข้อเสนอของมหาดไทยโดยกรมการปกครองนะครับงบประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านจ้างงานในทุกตำบลตำบลละสองคน